เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 45 หน้า 524 ถึง 529 อสุภสูตร ว่าด้วยเห็นอารมณ์ว่าไม่งามในกาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้พิจารณาเห็นอารมณ์ว่าไม่งามในกายอยู่ จงเข้าไปตั้งอานาปานสติไว้เฉพาะหน้าในภายใน และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายพิจารณาเห็นอารมณ์ว่าไม่งามในกายอยู่ ย่อมละราคานุสัยในเพราะความเป็นธาตุงามได้ เมื่อเธอทั้งหลายเข้าไปตั้งอานาปานสติไว้เฉพาะหน้าในภายใน ธรรมะเป็นที่มานอนแห่งวิตกทั้งหลาย หมายถึงมิจฉาวิตกในภายนอก อันเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นย่อมไม่มี เมื่อเธอทั้งหลายพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่ ย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกษุผู้พิจารณาเห็นอารมณ์ว่าไม่งามในกาย มีสติเฉพาะในลมหายใจ มีความเพียรทุกเมื่อ พิจารณาเห็นซึ่งนิพพานอันเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง ภิกษุนั้นแลผู้เห็นโดยชอบพยายามอยู่ ในนิพพานเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง ภิกษุนั้นแลผู้อยู่จบอภิญญาสงบระงับล่วงโยคะเสียได้แล้ว ชื่อว่าเป็นมุนี จบอสุภสูตรที่ 6 อรรถกถาอสุภสูตร ในอสุภสูตรที่ 6 พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าอสุภานุปัสสี ความว่าเธอทั้งหลายเมื่อพิจารณาเห็นว่าไม่งาม ชื่อว่าเป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งาม คืออาการที่ไม่งามในกาย ด้วยสามารถแห่งอาการ 32 และด้วยสามารถแห่งการน้อมนำเข้าไปหานิมิตที่ตนถือเอาแล้ว ในศพที่ขึ้นพองแล้วเป็นต้นอยู่ บทว่าอานาปานสติได้แก่สติในลมหายใจ คือสติที่ปารภลมหายใจนั้นเป็นไป อธิบายว่าสติที่กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก สมจริงดังที่ท่านกล่าวไว้มีอาทิว่าลมหายใจเข้า ชื่อว่าอานะ ไม่ใช่ลมหายใจออก ลมหายใจออกชื่อว่าปานะ ไม่ใช่ลมหายใจเข้า บทว่าโว แปลว่าเพื่อเธอทั้งหลาย ในบทว่าอัจฉตังนี้ท่านประสงค์เอาอารมณ์ภายใน บทว่าปริมุขัง ได้แก่เฉพาะหน้า บทว่าสุปฏิฏฐิตา ความว่าสติที่ตั้งมั่นไว้แล้วด้วยดี ท่านอธิบายไว้ว่าก็อานาปานสติจงเป็นอันเธอทั้งหลายเข้าไปตั้งไว้แล้วด้วยดี เฉพาะหน้ากรรมฐานดังนี้อีกอย่างหนึ่งบทว่าปริมุขัง ความว่ามีการนำออกไปตามที่กำหนดไว้แล้ว สมจริงดังที่พระสารีบุตรกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทามรรคว่า บทว่าปริมีความหมายว่ากำหนดบทว่ามุขังมีความหมายว่านำออกบทว่าสติมีความหมายว่าเข้าไปตั้งไว้ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าจงตั้งสติไว้เฉพาะหน้าดังนี้ด้วยบทว่าปริมุขังสติงนี้พึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงถึงการเจริญกรรมฐานคืออานาปานสติ16ประเภทในสติปัฏฐานสี่พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นสัปปายะแก่ผู้มีราคะจริตและวิตกจริตด้วยสามารถแห่งการพิจารณากายเนืองๆด้วยการทำไว้ในใจว่าปฏิกูลโดยสังเขปเท่านั้นอย่างนี้แล้วบัดนี้เมื่อจะทรงแสดงเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานล้วนๆจึงตรัสคำมีอาทิว่าสัพเพสังขาเรสุอนิจจานุปัสสีวิหารถะดังนี้ในวิปัสสนากรรมฐานพึงทราบหมวดทั้งสี่นี้คืออนิจจังหนึ่งอนิจจลักษณะหนึ่งอนิจจานุปัสสนาหนึ่งอนิจจานุปัสสีหนึ่งขันธปัญจกะชื่อว่าอนิจจังเพราะมีแล้วกลับไม่มีเพราะประกอบด้วยความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเพราะเป็นไปชั่วคราวและเพราะแย้งต่อนิจจะหมายถึงความเที่ยงอาการที่มีแล้วกลับไม่มีอันใดของขันธปัญจกะนั้นอันนั้นชื่อว่าอนิจจลักษณะวิปัสสนาที่ปารภอนิจจลักษณะนั้นเป็นไปชื่อว่าวิปัสสนาที่ปารภอนิจจลักษณะนั้นเป็นไปชื่อว่าอนิจจานุปัสสนาพระโยคาวจรผู้เห็นแจ้งอนิจจลักษณะนั้นว่าไม่เที่ยงชื่อว่าอนิจจานุปัสสีก็ในสติปัฏฐานนี้ควรจะกล่าวอสุภกถา11อย่างให้ถึงปฐมฌานอานาปานกถาที่มีวัตถุ16ให้ถึงจตุตถฌานและวิปัสสนากถาโดยพิสดารแต่อสุภกถาเป็นต้นนั้นข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในปกรณ์พิเศษชื่อว่าวิสุทธิมรรคโดยครบถ้วนทุกอาการเพราะฉะนั้นพึงทราบโดยนัยยะดังที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้วในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นเถิดบัดนี้เพื่อจะทรงแสดงผลพิเศษที่จะพึงให้สำเร็จด้วยอสุภานุปัสสนาเป็นต้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสคำมีอาทิว่าอสุภานุปัสสีนังดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสุภายะธาตุยาความว่าในความเป็นของงามอธิบายว่าในสุภนิมิตบทว่าราคานุสโยได้แก่กามราคานุสัยนั้นที่ควรแก่การเกิดขึ้นในเพราะสุภารมณ์กามราคานุสัยนั้นพระโยคาวจรละได้ด้วยอนาคามิมรรคที่ตนถือเอาอสุภนิมิตของผู้พิจารณาเห็นอสุภะในอาการ 32มีผมเป็นต้นหรือในซากศพที่ขึ้นพองเป็นต้นแล้วยังปฐมฌานให้เกิดขึ้นในเพราะอสุภนิมิตนั้นทำปฐมฌานนั้นให้เป็นเบื้องบาทเริ่มตั้งวิปัสสนาแล้วจึงบรรลุอธิบายว่าตัดขาดโดยประการทั้งปวงสมดังที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้วว่าควรเจริญอสุภะเพื่อละกามราคะดังนี้บทว่าพาหิราความว่าอกุศลธรรมที่ชื่อว่าข้างนอกคือที่ชื่อว่าเป็นภายนอกเพราะเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์ในภายนอกและไม่นำประโยชน์มาให้บทว่าวิตกาสยาได้แก่มิจฉาวิตกมีความดำริในกามเป็นต้นก็มิจฉาวิตกเหล่านั้นที่ยังละไม่ได้จะคล้อยตามอาสยะหมายถึงกิเลสที่นอนเนื่องพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าวิตกาสยาเพราะเมื่อมีความพร้อมเพรียงแห่งปัจจัยก็จะเกิดขึ้นได้ก็ในวิตกสามนี้กามวิตกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอาแล้วด้วยศัพท์ว่ากามราคะนั่นเองเพราะฉะนั้นวิตกที่เหลือจากกามวิตกนั่นแหละพึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วบทว่าวิคาตะปักขิกาความว่าเป็นส่วนแห่งความทุกข์คือกระทำการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์ด้วยอำนาจแห่งความอยากบทว่าเตนะโหนติความว่าละกามวิตกเหล่านั้นได้มหาวิตก9อย่างพร้อมด้วยกามวิตก8อย่างคือพยาบาทวิตกหมายถึงวิตกถึงพยาบาทวิหิงสาวิตกหมายถึงวิตกถึงการเบียดเบียนญาติวิตกหมายถึงวิตกถึงหมู่ญาติชนบทวิตกหมายถึงวิตกถึงชนบทอมราวิตกหมายถึงวิตกถึงเทวดาวิตกที่ประกอบด้วยความไม่ดูหมิ่นวิตกที่ประกอบด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญวิตกที่ประกอบด้วยความเอ็นดูในผู้อื่นที่ข่มได้ในเบื้องต้นด้วยสมาธิที่เกิดเพราะอานาปานสติจะละได้โดยไม่มีเหลือตามสมควรด้วยอริยมรรคที่ทำวิปัสสนานั้นให้เป็นเบื้องบาทแล้วจึงบรรลุสมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าพึงเจริญอานาปานสติเพื่อเข้าไปตัดเสียซึ่งวิตกดังนี้บทว่ายาอวิชชาสาปหิยติความว่าอวิชชาใดที่ปกปิดสภาพแห่งความจริงทำความฉิบหายให้ทุกอย่างเป็นมูลฐานแห่งวัฏทุกข์ทั้งสิ้นอวิชชานั้นผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงอยู่จะตัดขาดได้ได้ยินว่าบทว่า ยาอวิชชา สาปหิยตินี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วด้วยสามารถแห่งพระขีณาสพผู้เป็นสุขวิปัสสกะผู้อยู่จบพรหมจรรย์โดยอาการแห่งอนิจจลักษณะข้อนั้นมีความสังเขปดังต่อไปนี้เมื่อพระโยคาวจรทั้งหลายเริ่มตั้งสัมมัสนญาณเห็นแจ้งสังขารทั้งปวงที่เป็นไปในภูมิสามโดยความไม่เที่ยงเป็นต้นวิปัสสนาที่เป็นวุฏฐานคามินีที่เป็นไปอยู่ว่าไม่เที่ยงดังนี้สืบต่อได้ด้วยมรรคะในเวลาใดในเวลานั้นอรหัตตมรรคก็จะเกิดขึ้นตามลำดับเมื่อท่านเหล่านั้นพิจารณาอนิจจลักษณะเนืองๆอยู่ก็จะละอวิชชาได้โดยไม่เหลืออรหัตตมรรควิชชาจะเกิดขึ้นคำว่าอนิจจานุปัสสีนังวิหารตังนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยอนิจจลักษณะเป็นธรรมะปรากฏแก่พระโยคาวจรเหล่านั้นหรือโดยเป็นอุบายในการถือเอาลักษณะทั้งสองนอกนี้แต่ไม่ได้ตรัสไว้โดยที่พระโยคาวจรจะพึงพิจารณาลักษณะอย่างเดียวเท่านั้นเนืองๆสมดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดังนี้ทั้งยังตรัสคำอื่นไว้ว่าดูก่อนเมฆิยะก็อนัตตสัญญาของผู้มีอนิจจสัญญาจะตั้งมั่นผู้มีอนัตตสัญญาจะถึงการถอนอสมิมานะขึ้นได้ดังนี้พึงทราบวินิจฉัยในคาถาทั้งหลายดังต่อไปนี้บทว่าอานาปาเนปฏิสโตความว่ามีสติเฉพาะเฉพาะในอานาปานนิมิตอธิบายว่าพึงเข้าไปตั้งสติไว้มั่นบทว่าปัสสังความว่าเห็นอยู่ซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่ระงับสังขารด้วยญาณจักษุอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะบทว่าอาตาปีสัพพทาความว่ามีความเพียรอยู่เนืองๆในธรรมะมีอสุภานุปัสสนาหมายถึงการพิจารณาเห็นว่าไม่งามเป็นต้นโดยไม่หยุดชะงักในระหว่างคือประกอบแล้วประกอบเล่าหมายถึงทำสม่ำเสมอ บทว่ายะโตได้แก่พยายามอยู่อีกอย่างหนึ่งได้แก่เป็นผู้แน่นอนในธรรมะนั้นคือในพระนิพพานอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงด้วยสัมมัตตนิยามหลุดพ้นด้วยการหลุดพ้นด้วยอำนาจอรหัตผลคำที่เหลือมีนัยยะดังที่กล่าวแล้วทั้งนั้นจบอรรถกถาอสุภสูตรที่6